สวัสดีพี่ๆก่อน
มาพร้อมขนม
พี่สวัสดียัง
เอาพร้อม
เราจะตื่นเราจะตื่น
ไม่หลับก็กิน
นั่นแหละ
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน
อันนี้ขออนุญาตอัปเดตเลยได้ไหมคะเห็นว่ามีแผนจะมีน้องคนที่สอง
ครับ ครับก็
เตรียมตัวแล้วค่ะ
จริงๆจะเล่าว่ามันจะมี เขาเรียกว่าอะไรภาวะหนึ่งที่ คู่รัก ที่ตั้งใจเลี้ยงลูกมากๆจะเป็นก็คือ อันนี้เราก็ไม่คิดว่าจะเกิดกับเรามันก็คือรู้สึกว่า มันจะสวีทกันน้อยลงนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่จากที่เคยแบบว่า อามิแบบเจอกันหอมแก้มกันจุ๊บๆกันอะไรเงี้ยก็อาจจะ มีน้อยลงบ้างอะไรเงี้ยคุณพ่อก็เริ่มน้อยใจก็เลยรู้สึกว่า
จากแบบ จากบอกรัก 10วันละ10ครั้งเป็น5ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลดลงครึ่งหนึ่ง
ลดลงนิดนึง
ไปไหนไปไหนอ่ะก่อนเดินเล่นไปแล้วก็
ถ้าจะรีบเอามาก็เลิกแข่ง
โอเคแล้วที่พูดเสร็จ
โอเค ได้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเราก็รู้สึกว่าโอเคเราตั้งทุกอย่างความรักไปลงที่ลูก
ค่ะ
ก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยมีเวลาดูแลกันเยอะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆการแก้ปัญหาก็อาจจะเป็นที่ว่า อาจจะต้องมีกิจกรรมตอนที่เราทำร่วมกันก็คือการเลี้ยงลูกตัวเล็กๆคนแรก
อ๋อ
<laughs> อาจจะเติมให้แบบว่าเอ้ย ภรรยากลับมาแบบ หอมแก้มสามีมากเหมือนเมื่อก่อนบ้างอะไร
อันนี้น้อยใจอันนี้น้อยใจหรือเปล่า
น้อยใจ ใช่ใช่
แสดงว่าเรื่องนี้มันเป็นแบบว่าคล้ายๆจะเป็นปัญหาเหมือนกันในชีวิต
ก็
ก็เหมือนกับ ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะมีนะแบบว่า ทุ่มความรักให้ลูกอะไรเงี้ยจนลืมดูแลความรู้สึกตัวเองด้วยกันและกันด้วยอะไรอันนี้ ก็เคยคุยกับหลายๆท่านก็คือเป็นเหมือนกัน รู้สึกว่าโอเคเราให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกแต่ลืมเก็บไว้ให้ตัวเองกับคู่รักบ้างอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ
จ้าอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นคู่รักที่แบบว่าต้องเหินห่างกันมันต้องไม่อยากจืดอะไรเงี้ยอยากเติมตลอดเลย
ใช่
จริงๆเคยคุยกันตรงๆไหมคะว่าแบบเอ้ย หายไป5 ครั้งนะบอกรักอะไรแบบเนี้ย
ไม่อันนี้เป็นความรู้สึกของพ่อนะแต่มุมของแม่ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะคือแม่อะ spoil มากเพราะว่าคุณพ่อดูแลดีมาก คือตั้งแต่จริงๆคือผลประกอบการตั้งแต่
ผมว่าขอกัน
เป็นแฟนกันแล้วเนี่ยตั้งแต่จนถึงมีน้องอบเชยอะค่ะคือคุณโย่งเป็นคนที่ดูแลดีมากๆจริงๆอ่ะอันนี้ยอมรับมันทำให้แม่แบบเหมือน chill เหมือน
สปอย
spoil อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็พยายามดูแลซึ่งกันและกันกลับ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจเห็นความตั้งใจของพ่อก็คือตั้งแต่มีน้องเนี่ยคุณพ่อทำอาหารให้ทุกมื้อคุณพ่อดูแลดีมากดูแลคือก็แทบจะแบบเหมือน เหมือนแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลยอะเหมือนเขาจะเป็นคนที่ดูแลทุกอย่างตื่นมาจะดูแลลูกทุกอย่าง
อีกนิดเดียวเหมือนผู้ป่วยติดเตียงแล้วอ่ะ
กำลังดีเลย
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
กำลังดีแล้วกำลังดีแล้ว
ที่เรากำลัง
มันเลยทำ
เราเชียร์ซึ้งแล้วเชียร์
จริงๆจริงๆก็คือมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราก็อยากดูแลเขากลับเหมือนกัน
ซึ่งจริงๆพี่ก้อยมีเขาเรียกว่าอะไรมีการเสิร์ฟอะไรกันยังไงบ้างคะพอพี่โย่งบอกว่า
มีค่ะมีค่ะก็แบบ เราก็ยังบอกรักกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแสดงความรักกันเพราะว่าก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ความรู้สึกต่างๆมันก็ยังคงอยู่ยังอบอวลอยู่เหมือนตอนที่เราคบกันวันแรกเนาะก็คือด้วยความที่เขาด้วยแหละด้วยเขาเป็นคนแบบนี้ด้วยเลยทำให้เรารู้สึกแบบ
อืม
ก็อยากจะแบบทำทุกอย่าง คือก็ว่าคู่รักมันต้องเริ่มจากคนสองคนที่คิดเหมือนกันไปทางเดียวกัน
อืม
ชอบในสิ่งคล้ายๆกันแล้วมันก็จะเสิร์ฟกัน
แล้วคุณพ่อแบบ ต้องขนาดไหนแบบว่าตื่นเช้าต้องจุ๊บนะวันหนึ่งต้องบอกรักอย่างนี้นะต้องอย่างนี้คือต้องยังไงอะคะที่เราแบบอยากจะทำต้องการ
คือผมเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็อะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับคือก่อนหน้านี้มีไงหมายถึงว่า
อะไรอย่างนั้น บางทียังไม่ล้างหน้าก็แบบมาหอมแล้ว
ก็จุบแล้ว
<laughs> คือปกติอ่ะคุณก้อยเขาจะแบบก่อนที่มีลูกใช่ไหมครับเขาก็จะแบบเอ้ยหวานนิดนึงอะไรเงี้ยมาหอมแก้มมาก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็เข้าใจได้คือเหนื่อยไงดูลูกพาเข้านอนเสร็จปุ๊บก็ พอเราจะแบบพอลูกเข้านอนเสร็จเหนื่อยแล้วบอกเฮ้ยตัวเองวันนี้สวยจัง โอเคโอเคไป ชี้ไปอีกห้องหนึ่งไปนอนนู้นอะไรเงี้ยเราก็แบบ
ว้าย
ไอ้ วายทำอะไรก็เลยแบบ ก็อยากเติมความหวานไอ้ no no
โป๊ลูกไม่ได้ไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ นี่ระดับประเทศเลยนะลูกนะ ไม่เอา
ไม่ได้ลูก
ปี๊ดปี๊ดโอเคก็เลยคิดว่าแบบมีอีกสักคนดีกว่าอะไรเงี้ย ชอบ moment ที่แบบว่าได้ดูแล
อ่ะ
ด้วยกันอย่างนี้
อันนี้คือเราคิดช่วย
แล้วตอนนี้มัน
เริ่ม
วางแผนไปถึงไหนแล้ว
วางแผนถึงไหนแล้วคะ
ก็ปรึกษาคุณหมอครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะอยู่ในขั้นตอนที่ให้คุณแม่ก้อยเนี่ยเตรียมร่างกายให้พร้อม ก็ไม่อยากให้เขาเครียดเพราะช่วงนี้ก็เลยเริ่มรับงานกลับมารับงานเพิ่มแล้วก็คุณแม่ก็จะเริ่มเครียดเพราะว่า
บำรุง แม่ต้องบำรุงเพราะว่า
<laughs> ต้องบำรุงต้องใช้เวลาต้องแบบบริหารเวลาเยอะเฉยขา
โตลูก ไม่เอาละ
เฮ้ย
อุ้มละ เลย โอ้ใช่ดี
ครับ
แต่มีแผนน่าจะปีนี้เลยไหมคะหรือยังไง
มีแพลนเริ่มกระบวนการปีนี้ครับ
อ่า
ครับผม
แล้วบอกอบเชยไหมครับ
ได้
ว่าจะมี
ผม
บอกเราให้
น้อง
บอกครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกให้เลิกกินเน็กไท
ฟังอะไรเงี้ยบอกว่า
เอา
พ่อ ใช่ไหมลูก
เขาฟังไหมเขาฟัง
เขาฟัง
เขาฟัง
ไหมคะเขารู้ไหมคะ
แต่
เขาแบบอยากเอาเชยขาเอาเชยเอาเชยเอาเชยขาอยากมีน้องไหมคะ
อยากมีน้องไหมคะ
อยากมีน้องไหมคะ
ไม่
โอเคเป็นภาษาอื่นแล้วค่ะ
อาจจะตื่นเช้าแล้วนะ
ครับป่าเราจะเล่น
โอเค
เราก็เริ่ม
อ่ะ
ครับ
บอกใช่ไหมให้เขารู้ว่าเออเดี๋ยวจะมีน้องนะ
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังแล้วก็คือแบบเวลาเราไปเจอแบบเบบีตัวเล็กอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าเออเนี่ยนะอบเชยเดี๋ยวเราจะมีน้องนะคะอะไรอย่างเงี้ยบอกเขาไว้ก่อน
ครับ
ก็คือเขาก็แบบโอเค อะไรเงี้ย
แต่เหมือนกับ คู่นี้เหรอ
ขออภัยด้วยฮะ
เขารู้เรื่องอะนะคะเหมือนเขาเป็นเด็ก alert แล้วก็
ก็เขา
เขาก็ enjoy กับทุกอย่างที่เขาทำ
คือเราเลี้ยงให้เขาแบบ ไม่ได้ห้ามอะไรเยอะอะครับ ไปที่ไหนเราก็
อยากทำอะไรก็ทำเลัยค่ะ
ไม่ได้กล วว่าสกปรกหรือว่า อยู่บ้านไม่ได้กลัวว่าแบบเวลาเขาเล่นแล้วมันจะเลอะหรืออะไรแต่คือเรามีกรอบใหญ่ๆอยู่เรื่องความปลอดภัย
จริงเราอยากให้เขาเลอะเนี่ยแหละ
เอาไว้เลย
โอเคอยากให้เขาเลอะแล้วก็ไม่เป็นไรลูกเอาเลยเรียนรู้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่ซักทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เรื่องความหวานค่ะอีกมุมหนึ่งถ้ามีสองคนยิ่งจะยุ่งหรือเปล่าคะคุณแม่ยิ่งจะหวานไม่มีเวลาหรือเปล่าคะ
จริงๆมันจะกลับมาหวานได้ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บนึงลูก
ใจเย็นๆลูกก็น่าจะเป็นความหวานที่เรา happy นะน่าจะแบบมีความสุขมันเป็นความหวานที่มีความสุข
ก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น คือพอเราเห็นคนที่เรารักเนี่ย เหนื่อย ด้วยความใช่ค่ะตอนนี้
ใจเย็นๆลูกใจเย็น
คนที่เรารักเริ่มเหนื่อย <laughs> ก็เราก็จะรู้สึกเริ่มอยาก ช่วยเริ่มเห็นอกเห็นใจกันอะไรเงี้ยแล้วก็ซึ่งทบทวนว่าโอเคเรากำลังสร้างครอบครัวเพิ่มนะอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีกำลังใจซึ่งกันและกันเพิ่มอะไรเงี้ยครับก็อันนี้คิดไปเองก็ไม่รู้เขาจะกลับมาหวานเหมือนเดิมบ้างไม่รู้นะ
คนที่สองจะเป็นผู้ชายไหมคะ
หวานหวาน
ก็จริงๆได้หมดเลยครับแต่ว่าคิดไว้ว่าถ้า เป็นผู้หญิงก็ดีเพราะชอบเลี้ยงลูกสาว
ผู้หญิงก็น่ารักดีค่ะผู้ชายก็น่ารัก
เรียบร้อยเชียวครับดูสิ ครับผม
ค่ะลูกผู้หญิงก็จะน่าจะเนี่ยน่ารักเรียบร้อยหน่อย
<laughs>
แม่มันย้อนกลับไป
เรียบ
ก็คือ เร็วๆนี้แล้วแหละ
ครับผม
เจอเบบีคนที่สอง
น่าจะค่ะน่าจะ
ครับผม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เออ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ